เอานะฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับรายการโมนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโปรเกม Gangstar VAGAS นะครับ โอเค ข้อแรกครับ 3 แอปที่ต้องใช้ก็คือ นี่ครับ1แอปก็คือ ES File Explorer ครับ แอปที่ 2 ก็คือ Zipper ครับ แอปที่ 3 ก็คือ UC Browser ครับ แอปแรก ES Explorer ช่วยในการย้ายไฟล์นะครับ Zipper ช่วยในการแตกไฟล์ UC Browser ช่วยในการ Download นะครับ แล้วกดเข้ามาที่นี่ ES File Explorer ครับ เลยครับ ถ้าอยากได้ก็ใต้ลิงก์ description ครับ นี่ครับ จะได้ไฟล์นี้มา zip นี้มานะครับ โอเค แล้วก็กดไปที่ Zipper ในการแตกไฟล์นะครับ ครับแล้วกดที่นี่ครับ Gangstar VAGAS แล้วกดตกลงไปครับแล้วนะ มันจะขึ้นว่า นี่ครับ เปิดกับปิดนะครับ คุณเลือกปิดไป แล้วก็กดมาที่ไฟล์ ES Explorer ครับ ES Explorer ครับ โอเคเราก็จะได้ไฟล์ นะ ไฟล์นี้ครับ com.game ครับ com.game นะครับ แล้วก็อีกแอปหนึ่งก็คือ Gangstar VAGAS นะครับ Gangstar VAGAS ครับเป็นรูปประมาณนี้ครับ แล้วคุณกดติดตั้งไปเลยครับ ติดตั้งแอปไปนะครับ โอเคติดตั้งแอปไปเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็จะเขียนว่าอย่างนี้ครับ เสร็จกับเปิดนะครับ ให้คุณกดเสร็จไปครับ เรายังไม่ได้ย้ายไฟล์ไปนะครับ กดผิดครับ โอเค แล้วก็มาทำการย้ายไฟล์กันเลยครับ นี่ครับ com.game นะครับ โอเค แล้วกดมาที่ อันนี้นะฮะแล้วกด Android OBB แล้วก็วาง เสร็จครับ ได้ครับ ได้แล้ว เล่นได้แล้วนะครับ เล่นได้ 1000%นะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับ เกม Gangstar VAGAS นะครับ ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ เพื่อเข้านะครับ ถ้าเราใช้เน็ตเพื่อเข้าครับ มันจะดีดออกนะครับ มันจะเล่นไม่ได้นะครับ ย้ำเลยนะครับ ห้ามใช้เน็ต เล่นนะครับ โอเคก็จะโหลดประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโกงนะครับ โอเคครับได้ประมาณนี้ครับเป็นภาษาจีนนะครับ ไปปรับก็กดมาที่ตั้งค่า แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ ภาษาไทยครับ โอเคครับ แล้วผมขอไปปรับอันนี้กันนะ ที่กัน อัตโนมัติ นะครับ โอเคครับ แป๊บนึงนะ นี่ผมขอปรับนะครับ แล้วผมขอรีคลิปไปเลยเนาะ โอเคครับ โอเคก็รอลงโหลดอย่างเงี้ยครับ แป๊บนึงครับ รอมันก่อนนะครับ นี่ครับเงินไอ9 9 2 9 ล้าน9 ล้านไง9 ล้านครับ ไอเพชรก็9 ล้านนะครับ ลองไปเล่นดูครับ ซื้ออะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ โอเคครับ นี่จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจและคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ